81 86
เท่าไหร่แล้วนะ
82 82
ต่อไป82ใช่ไหม
2เห็นละ ดูยากหน่อยนะ182นะ
โอ๊ยตาลายว่ะ
พอมันไม่เล่นเองนี่เห็นเยอะมาก
เออ
182 182ใครได้
185
186
โซ่187โซ่187โซ่ 187
อย่าบอก
ไม่187
เอ้ย188 188
188
อะไร
89ยังไม่ได้
มั่ว
ไม่ได้นะ188ก่อนนะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วกระตุกกระตุกเห็นแล้ว
188
9
90 91
มันจะนับยังไงวะเนี่ยพี่ไอซ์
192
ต้องนับ
93 94
95 96
ไม่ได้พี่96
95 96โอ้9อะไรนะ
9